นิราศนรินทร์คำโคลง ความหมายของนิราศ นิราศเป็นงานประพันธ์ประเภทหนึ่งของไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ เท่าที่ปรากฏหลักฐานในปัจจุบัน นิราศเรื่องแรกของไทยนั้น คือ โคลงนิราศหริภุญไชย ซึ่งแต่งในสมัยกรุงศรีอยุธยา ลักษณะของนิราศ พจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2554 อธิบายว่า นิราศหมายถึง เรื่องราวที่พรรณนาถึงการจากกัน หรือจากที่อยู่ไปในที่ต่างๆ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ทรงสันนิษฐานเกี่ยวกับงานประพันธ์ประเภทนิราศไว้ มีใจความโดยสรุปว่า นิราศเป็นงานประพันธ์ที่เกิดขึ้นเพราะระยะเวลาที่กวีต้องเดินทางไปยังจุดหมายที่ต้องการนั้นยาวนานมาก เพราะการเดินทางสมัยโบราณใช้เรือเป็นพาหนะ ซึ่งแล่นไปได้อย่างช้าๆ ผู้เดินทางจึงมีเวลาว่างมาก เมื่อมีฝีมือในทางกาพย์กลอน กวีจึงได้บันทึกอารมณ์คิดถึงนางอันเป็นที่รักที่ตนต้องจากมา พร้อมกับเล่าระยะทางสถานที่ที่ผ่าน และสิ่งที่ได้พบเห็นระหว่างทาง เนื้อหาของนิราศ เนื้อหาโดยทั่วไปของนิราศมักเป็นการคร่ำครวญของกวีที่เป็นชายต่อสตรีอันเป็นที่รัก เนื่องจากต้องพลัดพรากจากนางมาไกล ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุใดก็ตาม นิราศนรินทร์คำโคลง เป็นนิราศที่มีชื่อเสียงเรื่องหนึ่งในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ผู้แต่งคือ นายนรินทร์ธิเบศร์ หรืออิน เป็นมหาดเล็กของกรมพระยาราชวังบวรในรัชกาลที่สอง ดังโคลงที่ว่า โคลงเรื่องนิราศนี้ นรินทร์อินทร์ รองบาทบวรวังถวิล ว่าไว้ สำหรับคำประพันธ์ในนิราศ นิราศนรินทร์คำโคลง มีลักษณะเป็นนิราศแท้ คือ มีเนื้อหาสำคัญอยู่ที่การคร่ำครวญถึงนางอันเป็นที่รักที่กวีจากมา เป็นนิราศที่มีชื่อเสียงในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ด้วยมีความไพเราะเป็นเยี่ยม ประพันธ์ด้วยคำประพันธ์ประเภทร่ายสุภาพจำนวนหนึ่งบท และโคลงสี่สุภาพจำนวน 143 บท สำหรับเรื่องย่อ นิราศนรินทร์คำโคลง เริ่มเรื่องด้วยร่ายสุภาพยอพระเกียรติพระมหากษัตริย์ แล้วกล่าวถึงความเจริญของบ้านเมือง จากนั้นจึงรำพันถึงการจากนางอันเป็นที่รัก และพรรณนาสถานที่ที่ผ่านไป โดยนายนรินทร์ธิเบศร์หรืออิน ได้ออกเดินทางจากคลองขุด ผ่านวัดแจ้ง คลองบางกอกใหญ่ วัดหงส์ วัดสังกระจาย บางยี่เรือ ด่านนางนอง บางขุนเทียน บางบอน บางกก หัวกระบือ โคกขาม คลองโคกเต่า มหาชัย ท่าจีน บ้านบ่อ นาขวาง คลอง32คต คลองย่านซื่อแม่กลอง ปากน้ำ จากนั้นออกทะเลไปยังบ้านแหลม คุ้งคดอ้อย เพชรบุรี ชะอำ ห้วยขมิ้น ท่าข้าม เมืองปราณบุรี 300 ยอด ทุ่งโคแดง อ่าวนางรม บางสะพาน ขามสาวบ่าว อู่แห้ง เขาหมอนเจ้า โพสลับ ลับยักษ์ เมืองแม่น้ำ อู่สะเภา หนองบัว แก่งตุ่ม แก่งคุลาตีอก แก่งแก้ว แก่งนางครวญ ปากน้ำ เขาเพชร จนถึงตะนาวศรีเป็นที่หมายปลายทาง ศรีสิทธิพิศาลภพ เลอหล้าลบล่มสวรรค์ จรรโลงโลกกว่ากว้าง แผนแผ่นพ้างเมืองเมรุ ศรีอยุธเยนแย้มฟ้า แจกแสงจ้าเจิดจรรย์ เพียงระพิพรรณผ่องด้าว ขุนหาญท้าวแหนบาท สละทุกข์ราษฎรเสี้ยน ส่วนเสกเลี่ยนหลงล่า รานราบหน้าเพริน เข็ญขาวยินยอบตัว ควบค้อมหัวไหว้ละร้าว ทุกข์ไทยน้าวมารน้อม ขอออกอ้อมมาอ่อน ผ่อนแผ่นดินให้ผาย ขยายแผ่นฟ้าให้แผ้ว เลี้ยงทะแกล้วให้กล้า พระยศไท้เทิดฟ้า เฟื่องฟุ้งทศธรรมท่านแฮ อธิบายความได้ว่า บ้านเมืองสงบสุขเพราะบุญบารมีของพระมหากษัตริย์ กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่กว้างใหญ่ สวยงามกว่าเมืองใดในโลก จนชนะเมืองสวรรค์ได้ พระมหากษัตริย์ทรงผดุงแผ่นดินนี้ให้กว้างขวางราวเมืองสวรรค์ กรุงเทพมหานครงามรุ่งเรืองในท้องฟ้า สว่างกว่าแสงจันทร์ สว่างราวแสงอาทิตย์ที่ส่องโลก พระมหากษัตริย์มีแม่ทัพกล้าหาญ พระองค์ทรงขจัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ราษฎร ทรงปราบศัตรูได้ราบคาบ พระเดชานุภาพเป็นที่เลื่องลือยำเกรง พระเจ้าแผ่นดินเมืองอื่นๆ พากันน้อมนอบขอเป็นเมืองขึ้น พระองค์ทรงขยายอาณาเขต ทรงบำรุงทหารให้กล้าแข็ง ทรงดำรงอยู่ในทศพิธราชธรรม อยุธยายศล่มแล้วลอยสวรรค์ลงลือ สิงหาสน์ปรางรัฐบรรเจิดหล้า บุญเพลงพระหากสรรสาดรุ่งเรืองแฮ บังอบายเบิกฟ้าฝึกฟื้นใจเมือง อธิบายความได้ว่า กรุงศรีอยุธยาล่มสลายไปแล้ว กลับลอยลงมาจากสวรรค์อีกครั้ง นั่นคือ กรุงเทพมหานคร พระราชอาสน์ พระปรางค์ ประดับประดาด้วยแก้วมณีงามเด่นในโลก เป็นเพราะผลบุญพระมหากษัตริย์ได้ทรงกระทำไว้แต่เก่าก่อน พระพุทธศาสนาจึงได้เจริญรุ่งเรือง ช่วยปิดทางแห่งความชั่ว เปิดทางสู่ความดีงาม ฟื้นฟูจิตใจราษฎรให้พ้นจากความงมงายในบาปต่างๆ เรืองเรืองไตรรัตน์พ้นพันแสง รินรดพระธรรมแสดงค่ำเช้า เจดีย์ระดะแซงเสียดยอด ยลยิ่งแสงแก้วเก้า แก่นหล้าหลากสวรรค์ อธิบายความได้ว่า พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองยิ่งกว่าแสงอาทิตย์ ประชาชนฟังธรรมะด้วยความซาบซึ้งใจ ทุกเช้าค่ำ เจดีย์มากมายสูงเสียดฟ้า แลดูเห็นแสงแวววาว ยิ่งกว่าแสงจากแก้วเก้าประการ เป็นความงามที่โดดเด่นในโลก พระพุทธศาสนาเป็นหลักของโลก จนทำให้เป็นที่มหัศจรรย์แก่สวรรค์ โบสถ์ระเบียงมณฑปพื้นไพหาญ ธรรมาสน์ศาลาลานพระแผ้ว หอไตรระฆังขานภายค่ำ ไขประทีปโคมแก้วก่ำฟ้าเฟือนจันทร์ อธิบายความได้ว่า พระอุโบสถ พระระเบียง พระมณฑป พระวิหาร รวมทั้งธรรมาสน์ ศาลา หอไตร ลานวัด แลดูสะอาดหมดจด เสียงระฆังตีบอกเวลายามค่ำ แสงสว่างจากโคมไฟที่จุดขึ้นสวยงามจนทำให้เห็นแสงจันทร์บนท้องฟ้าดูหมองมัวไป จำใจจากแม่เปลื้องปลิดอกออนเอย เยียว่าแดเดียวยกแยกได้ สองซีกแล่งทรวงตกแตกภาคออกแม่ พากพี่ไปหนึ่งไว้แนบเนื้อนวลถนอม อธิบายความได้ว่า จำใจจากน้องด้วยความอาลัย ราวกับปลิดหัวใจพี่ไปจากนาง หากว่าหัวใจของพี่แบ่งเป็นสองซีกได้ ซีกหนึ่งเอาไว้กับตัว อีกซีกนั้นฝากไว้กับนาง โฉมควรจักฝากฟ้าฤาดินดีฤา เกรงเทพไท้ธรณินทร์ลอบกล้ำ ฝากลมเลื่อนโฉมบินบนเล่านะแม่ ลมจะชายชักช้ำชอกเนื้อเรียมสงวน อธิบายความได้ว่า ควรจะฝากนางไว้กับฟ้าหรือกับดิน หากฝากไว้กับฟ้าเกรงว่าเทวดาจะลอบมาชมเชยนาง หรือจะฝากไว้กับดินก็หวั่นว่าพระเจ้าแผ่นดินจะมาเชยชม ครั้นจะฝากให้ลมพานางไปไว้เบื้องบน ก็เกรงว่าลมจะพัดจนร่างของนางบอบช้ำ ฝากอุมาสมรแม่แลลักษมีเล่านา ทราบสวยมะภูวจักรีเกลือกไกล้ เรียมคิดจบจนตรีโลกล่วงแล้วแม่ โฉมฝากใจแม่ได้ยิ่งด้วยใครครอง อธิบายความได้ว่า จะฝากนางไว้กับพระนางอุมา ก็เกรงว่าพระอิศวรจะมาเชยชม ครั้นจะฝากกับพระนางลักษมี ก็เกรงว่าพระนารายณ์จะมาลอบชม พี่ใคร่ครวญถึงใครต่อใครจนหมดทั้งสามโลกแล้ว จึงคิดว่าขอฝากนางไว้กับใจของนางเองดีที่สุด จากมามาลิ่วล้ำลำบาง บางยี่เรือราพลางพี่พร้อง เรือแผงช่วยพานางเมียงม่านมานา บ้างบ่รับคำคล้องคล้าวน้ำตาคลอ อธิบายความได้ว่า พี่จากนางมาไกลถึงบางยี่เรือ พี่อยากจะฝากให้เรือช่วยพานางแอบหลังม่านมาด้วย แต่ไม่มีผู้ใดรับคำฝากของพี่ น้ำตาจึงไหลคลอเบ้า บ้านบ่อน้ำบกแห้งไป่หิน บ่เนตรคงขังเป็นเลือดไล้ อ้าโฉมแม่แบบเบญจลักษ์เรียมเอย มาซับอัสสุชลให้พี่แล้วจักลา อธิบายความได้ว่า เรือมาถึงตำบลบ้านบ่อ ซึ่งน้ำแห้งหมด ไม่มีน้ำให้เห็นเลย มีแต่น้ำตาของพี่ที่เป็นเลือดไหลลามไปทั่ว นางผู้เป็นเบญจกัลยาณี โปรดมาช่วยซับน้ำตาให้พี่ด้วย เห็นจากจากแจกก้านแกมระกำ ถนัดระกำกำจำจากช้า บาปใดที่โททำแทนเท่าราแม่ จากแต่คาบนี้หน้าพี่น้องคงถนอม อธิบายความได้ว่า เห็นต้นจากแตกกิ่งก้านแซมอยู่กับต้นระกำ เหมือนกับพี่ชอกช้ำ เพราะมีกรรมที่ต้องจากน้องมานาน หรือเป็นเพราะพี่กับน้องได้ทำบาปกรรมอะไรไว้ พี่หวังว่าเราสองคนจะจากกันแค่เพียงเท่านี้ครั้งนี้เท่านั้น ต่อไปเราสองคนคงได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ชมแขคิดใช่หน้านวลนาง เดือนตำหนิวงกลางต่ายแต้ม พิมพักตร์แม่เพ็ญปรางจักเปรียบใดเลย ขำกว่าแขไขแย้มยิ่งยิ้มอัปสร อธิบายความได้ว่า ดูอย่างไรพระจันทร์ก็ไม่งามเท่าดวงหน้าของนาง เพราะพระจันทร์มีรูปกระต่ายเป็นรอยตำหนิอยู่ตรงกลาง หน้าของน้องนางสวยงดงามนวลกระจ่าง ไม่มีสิ่งใดเปรียบ นางสวยยิ่งกว่าพระจันทร์ ยิ่งยามยิ้มงามยิ่งกว่าเหล่านางฟ้า ถึงตระนาวตระหน่ำซ้ำ สงสารออนเอย จรศึกโศกมานานเนิ่นช้า เดินดงท่งทางละหารหิมเวศ สารสั่งทุกหย่อมหญ้า ย่านน้ำลานาง อธิบายความได้ว่า เมื่อมาถึงตระนาวศรี ยิ่งทวีความสงสารนาง เพราะพี่ต้องจากนางไปทำศึกเป็นเวลาเนิ่นนานเหลือเกิน ขณะเดินทางผ่านท้องทุ่ง ท้องนา ผืนป่า พี่ฝากหญ้าทุกหย่อม ย่านน้ำทุกย่าน ช่วยลาน้องแทนพี่ด้วย พันเนตรภูวนาถตั้ง ตาระวังไดฮา พักตร์สี่แปดโสตฟังอื่นอื้อ กฤษณะนิทรเลอหลัง นาคหลับฤาพ่อ สองพี่โยคร่ำรื้อ เทพท้าวทำเมิน อธิบายความได้ว่า พระอินทร์ผู้เป็นใหญ่กำลังระแวดระวังอะไรอยู่ พระพรหมกำลังทรงฟังเรื่องอื่นๆ อยู่ หรือส่วนพระนารายณ์ทรงบรรทมหลับอยู่บนหลังพญานาคหรืออย่างไร เราสองคนโศกเศร้าคร่ำครวญถึงเพียงนี้แล้ว เหตุใดท่านทั้งหลายจึงไม่สนใจเลย นทีสี่สมุทรม้วยหมดสาย ติมิงคะมังกรนาคผายผาดซ่อน หยาดเหมพิรุณหายเหือดโลกแล้งแม่ แรมรากแสนร้อยร้อนฤาเฒ่าเรียมทน อธิบายความได้ว่า น้ำในมหาสมุทรที่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุเหือดแห้งหายไปหมด ปลาติมิง มังกร นาคได้หนีหายไปซ่อนตัวกันหมด หยาดฝนที่งามดุจทองคำหายไปจากโลก การต้องจากความรักทำให้มีความทุกข์เป็นร้อยๆ เท่า ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ไม่เท่ากับความทุกข์ของพี่ที่ต้องจากนางอันเป็นที่รัก ลมพัดคือพิษต้องตากทรวง หนาวอกรุมในดวงจิตซ้ำ โฉมแม่พิมลพวง มาเลศกูเอย มือแม่วีเดียวล้ำ ยิ่งล้ำลมพาน อธิบายความได้ว่า ยามเมื่อลมพัดมาถูกตัวเหมือนพี่โดนพิษบาดหัวใจ ถูกลมหนาวก็หนาวเพียงกาย แต่ในใจเต็มไปด้วยความชอกช้ำ รุ่มร้อนด้วยพิษรัก ขอเพียงนางมาพัดให้พี่ แม้เพียงครั้งเดียวก็จะทำให้พี่หายจากความร้อนเร่า ดียิ่งกว่าสายลมที่พัดผ่าน เอียงอกเทออกอ้าง อวดองค์อ่อนเอย เมรุชุบสมุทรดินลงเลขแต้ม อากาศจักจารผจง จารึกพอฤา โฉมแม่หยาดฟ้าแย้ม อยู่ร้อนฤาเห็น อธิบายความได้ว่า เอียงอกเทความรู้สึกทั้งหมดออกมาให้นางรับรู้ แม้จะใช้เขาพระสุเมรุเป็นปากกาจุ่มน้ำในมหาสมุทร เอาแผ่นดินละลายแทนน้ำหมึก และใช้อากาศแทนกระดาษ ก็ยังมิอาจพรรณนาความรัก ความอาลัยที่มีต่อนางได้หมด นางผู้งดงามราวกับนางฟ้าจะมีความทุกข์โศกเพียงใดก็มิอาจรู้ได้ ตราบขุนคิริค้นขาดสลายแลแม่ รักบ่หายตราบหายหกฟ้า สุริยะจันทร์ขจายจากโลกไปฤา ไฟแล่นล้างสี่หล้า ห่อนล้างอาลัย อธิบายความได้ว่า แม้ภูเขาจะทลายลง สวรรค์ทั้งหกชั้น ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ สูญหายไปจากโลกนี้ ไฟไหม้ทวีปทั้งสี่จนหมดสิ้น แต่ความรักความอาลัยของพี่ที่มีต่อน้องไม่มีวันหมดไป ร่ำรักร่ำเรื่องร้าง แรมนวลนาฏรือ เสนาะสนั่นดินครวญครุ่นฟ้า สารสั่งพี่กำสวน แสนเสน่ห์นุชเอย ควรแม่ไว้ต่างหน้า พี่พูนภายหลัง อธิบายความได้ว่า พี่พร่ำพูดถึงเรื่องความรัก ความอาลัยที่ต้องจากนาง เสียงนั้นดังสนั่นจากผืนแผ่นดินถึงฟากฟ้า เปรียบเสมือนเป็นจดหมายฝากคำคร่ำครวญจากพี่ถึงนางผู้เป็นที่รัก พี่ขอฝากให้นางดูไว้ต่างหน้าเมื่อยามห่างไกล